โลกกำลังเปลี่ยนไป การเปลี่ยนไปตรงนี้เป็นสิ่งที่ท้าทายที่เราได้เป็นจุดเริ่มต้นว่าเราทำ MOONSHOT_FORUM ที่บอกว่าอะไรที่เราเคยคิดว่าเราจะทำไว้เมื่อ 19 ปีที่แล้ว โดยไมเคิลพอตเตอร์เราบอกไว้เนี่ย มันไม่เคยเกิดขึ้นอย่างจริงจังมากในสวีเดนเองก็เป็นเพียงแค่บางส่วนของโรคที่ได้ทำการศึกษาเท่านั้น แต่ว่ายังไม่สามารถทำทั้งระบบได้ นั้นนี่คือจุดเริ่มต้นที่ประเทศไทย ถ้าเราต้องการที่จะบอกว่า เราอยากให้ 30 บาทรักษาทุกโรค สามารถที่จะเติบโตอย่างก้าวกระโดดทำให้ประเทศไทย ซึ่งวันนี้เราได้การจัดอันดับนะประมาณอันดับที่ 22 ของโลกในการที่มีหลักประกันสุขภาพที่ดูแลประชาชน เราเป็น1 ใน 3 ของประเทศกำลังพัฒนาที่ดูแลประชาชนด้วยหลักประกันสุขภาพแห่งชาติที่ดีที่สุด มีทั้งคิวบา มีทั้งคอสตาริกา และประเทศไทย แต่วันนี้เราถ้าหากเรามีการพลิกวิธีคิดครั้งใหญ่ มีการใช้ AI เข้ามาที่จะทำระบบข้อมูลใหม่ทั้งหมด คำนวณงบประมาณใหม่ทั้งหมด มีการใช้ AI เข้ามาช่วยในแง่ของการสร้างการดูแลผู้ป่วย โดยมุ่งผลลัพธ์ ไม่ใช่มุ่งแค่การรักษาว่าให้ยากี่ตัวผ่าตัดกี่ครั้งอะไรนี้เป็นต้นนะครับ โดยดูจากคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยจริงๆเนี่ย ตรงนี้น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ 30 บาทรักษาทุกโรคเปลี่ยนไปในแง่การที่ไม่ใช่แค่งบประมาณลดลง แต่คุณภาพชีวิตของประชาชนดีขึ้นด้วยนะครับ